สวัสดีครับผมวันนี้ก็ จะพามาชมนะครับ สวนเกษตรเนาะ ก็นี่ก็ปลูกถั่วเนาะครับปลูกถั่วเยอะแยะมากมายเลยถั่วเนาะ ก็ถั่ว นี่ก็บวบงูนะครับ ที่โตๆก็เก็บไปกินบ้างแล้วนะครับ นี่ก็บวบงูนะครับ ก็เก็บได้เก็บเรื่อยๆนะครับ เล็กๆน้อยๆปลูกไว้นะครับ ผมนี่ครับ นี่เป็นคลองเนาะ ส่วนนี้ก็ ต้นแตงกวาเนาะแตงกวา แตงกวาก็เริ่มแก่บ้างแล้วครับนี่ก็ต้นแตงกวาเนาะ แตงกวา นะครับ นี่ก็คลองนะครับ ว้าวนะครับ นี่ก็หญ้า เนเปียเนาะ เห็นว่าปลูกหญ้าเนเปียไว้เยอะเลย นะครับตัวเนเปียก็ต้นสูงมากครับ ต้นหญ้าเนเปียก็สูงท่วมหัวนะครับ สูงท่วมหัวนะครับ หญ้าเนเปียไว้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหอยนะครับ ปีนี้จะเลี้ยงหอย นะครับ เลี้ยงหอย อันนี้ก็ถั่วพุ่มนะครับ ถั่วพุ่มเนาะ นี่ก็ถั่วพุ่มเนาะ นี่ครับถั่วพุ่มเนาะ อันนี้ถั่วพุ่ม ก็เยอะเลยนะครับ ถั่วพุ่มนะครับ ดูนะครับ ถั่วพุ่มเยอะเลยนะครับ ก็ถั่วพุ่มหญ้าเนเปียนะครับ มาดูถั่วพุ่มแล้วก็ดูนะครับ ครับดูถั่วพุ่มเนาะ ก็มาดูถั่วที่กำลังขึ้น นะครับตะข่ายที่เราทำไว้นะ ก็ตะข่ายก็มีถั่วนะครับนี่ครับ นี่ครับถั่วตะข่ายนะครับ ภาพอาจจะ เช้าๆนิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาต เพิ่มแสงก่อนดูไม่ค่อยชัดนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับโอเค โอเคขึ้นแล้วโอเคนะครับ อ๋อนี่ก็ถั่วนะครับปลูกไว้กินนะครับไว้กินนะครับ เหลือนิดหน่อยก็ขายนะครับ มีถั่วมีแตงนะครับ ก็มีมะเขือนะครับ กล้วยมะเขือดอกแคเล็กๆนะครับแคเตี้ยเนาะ นะครับแคเตี้ย นี่ต้นแคเตี้ยมะเขือนะ แล้วก็นะตัวนั้นก็เป็นสระบัวเนาะเดี๋ยวพาไปดูสระบัวแป๊บหนึ่งนะครับ ดูสระบัวแล้วเดี๋ยวจะ พาไปดู สระบัว นี่นะครับ นี่ก็สระบัวนะครับ นี่นะครับสระบัวเนาะ ว้าวกว้างใหญ่มากนะครับผม นี่นะครับสระบัวกว้างใหญ่มากเลย นะครับ ก็ไปดู บัวอีกต้นที่สูงกว่าที่เราปลูกก่อนนะครับ เดี๋ยวพากันไปดูนะครับ อย่าเพิ่งหนีจากกันไปนะครับ ดูเกษตรนะครับ เกษตร พอเพียงของเรานะครับ เกษตรแบบพึ่งพาตัวเองนะครับ ก็บัวก็ขายได้ ตอนนี้อาทิตย์หนึ่งราวๆ1,000 กว่าบาทนะครับ เดือนหนึ่งก็ ตอนนี้ยังไม่โตเต็มที่ก็ได้ประมาณเดือนละ 5,000 นะครับ ราวๆเดือนละ 5,000 นะครับ
เบิ่งไข่หอยเชอรี่
นะครับ
เบิ่งหอยเชอรี่กำลังไข่น่ะ
ก็มาดูอีก หนึ่งรูปแบบนะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ นี่ครับ
หอยไข่
นี่นะครับ นี่ครับ คือหอยเชอรี่นะครับ ที่ไข่นะครับ ตอนนี้เราก็พยายามจะเลี้ยงหอยเชอรี่ด้วยเนาะ นี่ครับ นี่นะครับ หอยเชอรี่เนาะ ดูให้ดู ซูมให้ดู นี่นะครับ หอยเชอรี่ไข่นะครับ เราก็จะเลี้ยงหอยเชอรี่ด้วยนะครับ ไข่เยอะแยะเลยนี่ครับ คือเราก็เก็บหอยเชอรี่มานะครับ ก็ แม่ค้าส้มตำ ต่อไปก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับ เราก็มีหอยเชอรี่บริการให้นะครับ นอกจากบัวเอง เราก็จะมีหอยเชอรี่นะครับ เป็น สินค้าหลัก แล้วก็มี อินทผลัมนะครับ ก็เราก็ประยุกต์นะครับนำแนวทางพระราชดำริ มาประยุกต์ใช้นะครับปลูกสิ่งที่กินกินสิ่งที่ปลูกตาม ท่านกล่าวนะครับผมเราก็น้อมนำนะครับ ค่อยๆไปนะครับอย่าเพิ่งหนีจากกันไปนะครับ ว้าวก็นาข้าวนะครับ ดูพื้นที่นาข้าวนะครับ ประมาณ5 ไร่เนาะ ดูนาข้าวเนาะประมาณ5 ไร่ใหญ่มากเนาะ กว้างใหญ่เนาะ ค่อยๆไปด้วยกันครับ เดี๋ยว ไปดูด้วยกันครับ อันนี้นาข้าว อันนี้ก็เป็นการปลูกพริกนะครับ ถ้าใครบางคนบอกว่าเรามีต้นไม้ใหญ่ เราจะปลูกต้นไม้ยังไงนี่ครับ เราก็ปลูกพริกในเข่ง เข่งนี้ก็ซื้อประมาณ15 บาทหรือ19 บาทจะไม่ได้นะครับ เข่งตัวนี้ นะปลูกในถุงดำปลูกในเข่งนะครับ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เราปลูกกันเนาะ ก็มารีวิวให้ดูเนาะ รีวิวนี่ครับนี่ครับ อาจจะไม่ค่อย นี่ครับก็พริกปลูกพริกนะครับ ปลูกพริก ครับดูครับดูปลูกพริก อันนี้ก็เป็นสระบัวนะครับ นาบัวติดแปลงติดกันกับแปลงเมื่อกี้นี้ นะครับ เดี๋ยวก็โตนะครับ ค่อยๆไปด้วยกันครับ อันนี้ก็นาข้าวเนาะ นาข้าวก็มีต้นไม้นะ
เตยใบเตย
มีต้นสแกนะครับ
เตยสำหรับมัดใส่ดอกบัวปลูกใส่ถุงดำก็ได้
ก็คือใบเตยอีกอันนึงก็คือใบเตยนะครับ เราทดลองปลูกนะครับอันไหนครับ
ใส่ถุงดำใส่ถุง
ปลูกใส่ถุงดำนะครับ ใต้ต้นสแกนะครับ เราก็ ประยุกต์นะครับ ประยุกต์เราเน้นการประยุกต์เนาะใช้สิ่งที่ ต้นทุนต่ำเนาะลดต้นทุนนะครับ นำทุกหลักการมาใช้นะครับ ใช้นี่ครับบรรยากาศร่มรื่นเนาะ มีต้นสแกธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติสวยงามเนาะว้าว มีนาบัว มีคะนาข้าว ฝั่งหนึ่งก็เป็นนาข้าวเนาะ บรรยากาศที่น่าดูนะครับ ตอนนี้เมื่อวานนี้ผมก็เพิ่งไปซื้อไม้หินอ่อนมานะครับ ครับนี่ครับไม้หินอ่อนแล้วก็มีไม้หินอ่อนนั่งนะครับ นั่งดูนะครับพระอาทิตย์ขึ้นนาบัวนะครับ มีหลายจุดนะฮะ มีอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็มีนาข้าวเนาะว้าว นาข้าวที่สวยงามเนาะดูว่า พื้นที่นาข้าวนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลนะ ตัวนี้ประมาณนาข้าวประมาณ5 ไร่เนาะ แล้วก็มาดูนะบัว ดูนะครับแล้วก็มีนะครับที่นั่งชมนะนาบัวนะครับนี่ บัวก็ ตอนนี้ก็ดอกไม่เยอะนะครับตัวนี้ใบ
เพิ่งตัด
เพิ่งตัดใบเก่าทิ้งนะครับใบใหม่งอกขึ้นมาดอกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ตรงนี้ใบจะเยอะหน่อยนะ ดอกก็มีบ้างก็นั่ง นี่ครับ นั่งนี่ดูไม้ดอกนะดูพอผมนั่ง วิวบรรยากาศเนาะ ก็นั่งชมไปนะครับ เอาข้าวมาทานเนี่ยฝั่งหนึ่งนาข้าวฝั่งหนึ่งนาบัวนะครับ บรรยากาศเย็นๆใต้ต้นไม้สแกนครับ เราเน้นที่นี่เราเน้นความเป็นธรรมชาตินะครับผมเข้ามาชมได้ครับนาบัวบ้านไผ่เนาะ มาที่บ้านไผ่เรานะครับยินดีต้อนรับนะครับ หรือจะพาลูกพาหลานมานั่งกินข้าวเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้ซื้อมากินเองก็ได้นะครับ เข้ามาแวะชมมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ เรามีที่ให้นั่งพักผ่อนนะครับ วันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ยแวะเข้ามาพักผ่อนนะครับ ก็มีหมากบัวด้วยแล้วก็มีหมากบัวจำหน่ายให้เนาะ ลูกหลานก็จะได้กินหมากบัวเนาะ ก็บัวที่เราปลูกก็มี3,000นะครับ1ก็บัวฉัด2บัวที่ กินหมากนะครับกินเมล็ด3ก็บัวสีชมพูนะครับ เป็นบัวที่เห็นทั่วไปสีชมพูสวยๆเนาะ เนี่ยดูครับดูนี่ ว้าวนาบัวใหญ่มากนะครับ วันนี้ก็ พาชมอาจจะคลิปนานหน่อยเนาะ เราดูไปด้วยกันเนาะครับผม นี่ครับนาข้าวเขียวขจีนะครับผม นี่ข้าวดูนาข้าว ฝั่งหนึ่งก็เป็นนาบัวเนาะ ฝั่งหนึ่งก็เป็นนาบัว พระอาทิตย์ส่องแสงเนาะว้าว พระอาทิตย์ขึ้นนะครับก็เดินชมนะครับ ชมนานะครับนาข้าวนาบัวไปด้วยกันเนาะ ด้านหน้าทางเข้าก็ชมนกนะครับมีนก หลายชนิดครับนกหลากพันธุ์นะครับนกน้ำต่างๆนะครับ สีขาวสวยมากทุ่งเมืองเพียก็มีควายนะครับ อันนี้ก็ รูปแบบหนึ่งปลูกตะไคร้นะครับในเข่งนะครับ ปลูกข่าในเข่งนะครับ นี่ครับ เราก็ทำไปนะครับ นี่ครับ มีสระนะครับ มีเรือด้วยนะครับใครอยากพายเรือเราก็มีเรือให้นะครับ พายเรือเล่นในคลองหรือในหนองในสระเรานะครับ สระเราก็ประมาณ3 ไร่เนาะ ก็พายเรือได้นะพายเรือนะครับ นี่ครับบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ว้าวหันฝั่งนี้ก็จะเป็นนาบัวเนาะ เดี๋ยวเราค่อยทำสะพานครับยังไม่มีเวลาเมื่อวานไปซื้อไม้อ่อนก็หมดไปแล้ววันหนึ่งละ เดินทางเนาะ ไปซื้อแถวเลยมันจาไปแถวพะยืนนะครับ นี่ครับนาบัวว้าวตรงนี้ใบจะสวยนะครับ เราค่อยๆไปนะ เดี๋ยวทำที่เชลฟี่ให้นะครับยังมีเวลาซื้ออุปกรณ์มาแล้วเหล็กต่างๆพวกนี้ นะครับ ก็ดูไปด้วยกันนะครับค่อยๆเติบโตไปด้วยกันนะครับ เราจะพยายามคิดหาหนทางนะครับในการทำเกษตรประยุกต์นะครับ เพื่อที่ ให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมเนี่ย เกิดไอเดียเพิ่มเติมอาจจะเอาส่วนเกร็ดเล็กๆน้อยๆของเราไปประยุกต์ใช้นะครับ เพื่อทำเกษตรนะครับ ก็แวะเข้ามาชมกันครับผม นี่ครับนาบัวเนาะ ก็ดูกันนะครับก็นี่ครับเตรียมดินนะครับ เตรียมดินไว้ปลูกต้นไม้เนาะเตรียมดินใส่เข่ง นี่ก็อินทผลัมเนาะอินทผลัมเราก็ปลูก เขาบอกโลละ350เราปลูกแบบเพาะเมล็ดเนาะ ก็เราก็เลือกเมล็ดที่ ต้นที่หวานมาเนาะ ก็เพาะเองน่าจะโอเคอยู่นะครับนี่ครับ หาข้าวมากมายเลยดูวิวนะครับ ดูวิวอาจจะเห็นนี่นะครับ นี่นะครับดูไปด้วยกันเนาะ ว้าวนะครับดูแวะเข้ามานะครับ เราก็มีที่นั่งตอนนี้เรามีไม้นอนอยู่2ชุดเนาะ เมื่อวานแวะไปซื้ออยู่พะยืนนะเลยพะยืนไป นะครับเกือบถึงบ้านทุ่มนู่น นะครับ ไปซื้อที่โรงงานเลยค่อยถูกเนาะ นะครับเราก็มาชมนาบัวกันเนาะ บรรยากาศดีๆนะครับนั่งนะครับนั่งทานข้าวนะครับนี่ก็นั่งเขาได้ครอบครัวหนึ่งนะครับไม้ดอนชุดใหญ่ ชุดแบบญี่ปุ่นชุดใหญ่นะ ที่เมื่อวานไปซื้อมา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ว่างๆก็จะลงคลิปให้นะครับ ของผมจะเน้นเรื่องของการเกษตรการพึ่งพาตัวเองนะครับ เราทำงานในเมือง ก็หวังกลับมาอยู่บ้านนะครับ ก็ จะพยายามนะครับทำเกษตรทำอย่างไรให้ได้ เงินนะครับ เพียงพอเลี้ยงชีพในโลกแห่งความเป็นจริงเนาะ ก็ผมก็ทำงานอยู่นู่นก็ เงินเดือนก็โอเคพอสมควรนะครับอาชีพนะครับ ก็จบป.ตรีวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ประสบการณ์ 10 ปีนะครับ รายได้ก็เลยครึ่งแสนไปต่อเดือนเนาะ ก็กลับมาบ้านก็อยากให้รายได้เท่าเดิม นะครับ ก็หาหนทางนะครับเพื่อ อาจจะเป็นไอเดียหนึ่งนะครับ ที่ช่วยใครหลายคนอยากกลับมาอยู่บ้านนะครับ พ่อแม่แก่อย่างผมพ่อแม่แก่แล้ว ไม่มีใครดูแลก็มีผมคนเดียว ผมก็ต้องกลับมานะครับ กลับมาอย่างไร กลับมาให้มันดูสง่าเนาะ ไม่ใช่กลับมาต้องมาทำนาอย่างเดียวเหมือนคนอื่นหรือว่ามา แล้ว เรา ไม่แตกต่าง เรากลับมาเราก็ต้องมาอย่างสง่าลงอย่างสง่า กลับมาก็ต้องมีรายได้ แบ่งปันให้ชุมชนนะครับ มีความรู้มีหลักการให้ชุมชนไปประยุกต์ใช้ร่วมกันเนาะ ก็ผมก็พยายามนะครับ ค่อยๆทำไปเนาะ ที่นี่ก็จะเน้นเรื่องของ เกษตรพึ่งพาตัวเองและการท่องเที่ยวนะครับ ก็บัวก็ค่อยๆปลูกนะครับ ตอนนี้บัวก็ปลูกราวๆ10 ไร่นะ แต่ก็ยังเคลียร์ไม่หมดเนาะก็ยังโตไม่หมด นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณใครที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ ก็ใครเข้ามาก็ขอให้ร่ำให้รวยเนาะ ขอบคุณครับผม